เฮ้ นายน่ะ นายเป็นทหารอเมริกาหรือเปล่า ถ้าใช่นะ ฉันก็เคยอยากจะเป็นทหารอเมริกาเหมือนนาย จนกระทั่งฉันโดนธนูปักที่หัวเข่า
เฮ้ พวกนายน่ะ ปืนกระบอกนี้ของฉันน่ะ พาฉันรอดมาหลายสมรภูมิแล้ว ฉันเลยเอามันมาทาสีทอง เห็นไหม รอดอีกแล้ว ไม่มีอะไรฆ่าฉันได้หรอก ฉันบอกพวกนายแล้ว
เฮ้ย ทำไมนายทำหน้าตาอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ไหน ไม่เห็นมีเลยอ่ะ นั่นไง มึงเห็นไหมน่ะ กูเห็นแล้ว
Monster kill!